หรือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอหูเบา จึงทำให้เราบาดหมางคิดแยกทางกันไป อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักหน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอข้างเดียว ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะเธอข้างรักเธอ Two two เห็นระบบเสียงนิดนึงนะครับ ฝั่งซ้าย แต่ชำเลือง
ฝั่งหน้าเวที
ชำเลืองฝั่งซ้ายมันมากกว่าปกติไงไม่รู้ไง
ไม่หน้าเวทีก็น่ารักกันทุกคนเลยวันนี้
ครับ
จริงๆอะไรนะครับ ใช่ นี่ นี่นี่ก่อนเธอมาร้านเธอสระผมหรือยังเนี่ย